ขออนุญาตไปหมวดที่สามต่อเลยนะคะค่ะหมวดที่สามมีมีมีข้อมูลที่จะนำเสนอเบื้องต้นก่อนไหมคะผู้รับผิดชอบมาตรการ
พร้อมพร้อมครับอาจารย์ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะหมวดที่สาม
ขออนุญาตนะคะหัวหน้าหมวดสามนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะการประหยัดพลังงานนะคะค่ะตั้งแต่ไฟฟ้าของสาขาธาตุพนมเรานะคะได้เข้ากับร่วมสำนักงานสีเขียวทำให้พนักงานผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างได้ทราบและตระหนักในจิตมีจิตสำนึกในการที่จะประหยัด พลังงานนะคะไม่ว่าจะเป็น ไฟฟ้าน้ำน้ำมันกระดาษ แล้วก็หมึกนะคะ คือเราก็ดำเนินการมาตลอดอย่างน้ำเนี่ยถ้ากรณีที่เราพบก๊อกน้ำรั่วหรืออะไรเราก็ต้องรีบซ่อม นะคะ แล้วก็อย่างไฟฟ้าซึ่งแต่ก่อนเรายังไม่ได้เข้ากับโครงการสำนักงานสีเขียวเราก็อาจจะใช้แบบที่เราไม่รู้จักประหยัดนะคะแต่ตอนนี้เมื่อเราร่วมกิจการของสำนักงานสีเขียว เมื่อตัวไฟก็คือไฟดับ แอร์เราก็ปิดก่อน ปิดก่อนที่เราจะพักเที่ยง ค่ะคือเราเราเราการเราจะประหยัดตรงนี้น้ำมันอย่างไปทางเดียวกันเราก็ มาในสารด้วยกันอย่างนี้นะคะอันนี้กรณีใช้ในชีวิตประจำวัน แต่แล้วก็ อย่างกระดาษที่เราใช้กันก็คือถ้าเป็นกระดาษ หน้าเดียวคือเราก็จะต้องเอาหน้าที่สองมาใช้ได้ แล้วก็ถ้าเป็นกระดาษสองหน้าแล้วเราก็สามารถที่จะไป ดำเนินการที่ว่าตั้งห้ากิโลนะคะตามการการของหมวดหมวดต่อไปนะคะ แล้วก็ ทางนี้ทางหมวดสามก็ดำเนินการมาตลอดนะคะต่อเนื่องและการในการเก็บข้อมูลนะคะขออนุญาตให้ทีมงานเลขาของหมวดเป็นผู้ชี้แจงนะคะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับผมก็ผมเป็นคณะทำงานของหมวดสามนะครับ จาก จากการ ทำงานนะครับก็มีการ กำหนด มาตรการการประหยัดพลังงานแล้วก็มีการกำหนด เป้าหมาย เป้าหมายในการใช้พลังงาน ก็ ไฟฟ้า น้ำ น้ำมันก็ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตามตามแบบฟอร์มที่ได้ได้ลงไป
ค่ะ โอเคค่ะก็คืออ่าจากที่ได้ตรวจเอกสารมานะคะอ่าสาเหตุในการ ในการที่ไม่บรรลุเป้าหมายนะคะในมาตรการของของหมวดที่สามที่ตั้งเป้าไว้ในการลดอ่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วในแต่ละเดือนนะส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยภายนอกใช่ไหมคะที่ที่ควบคุมไม่ได้เนาะอาจจะเป็นเรื่องของนโยบายที่อ่าเร่งด่วนนะคะทำให้เราได้เพิ่มภาระงานขึ้นมานิดนึงนะคะในเรื่องของ การใช้น้ำมันหรือว่าการการใช้ไฟอย่างเงี้ยก็จะมีสาเหตุมาจาก กรณีการขอคืนค่านะคะค่าค่าธรรมเนียมต่างๆซึ่ง พอมัน พอมันเป็นเป็นสถานการณ์แบบนี้ค่ะ มันทำให้เราไม่บรรลุเป้าหมายในการที่จะลดการใช้พลังงาน เลยอยากจะให้ทางธาตุพนมเนี่ยเราอ่ะมีมีแผนหรือว่ามี มีมีแผนเขาเรียกว่าอะไรแผนความเสี่ยงนะคะในการที่ที่เราจะไม่บรรลุเป้าหมายในการลดการใช้พลังงานตามตามที่เราตั้งเป้าไว้อะค่ะก็คืออยากอยากจะจะเห็นว่าเรา อ่ามีการ มีมีแผนที่จะรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าอย่างกรณีอ่าธนาคารใช่ไหมคะที่สาขาที่ธาตุพนมปิดเนี่ยเราก็ต้องนำเงินมาเข้าธนาคารที่ที่ในในตัวเมืองนครเนาะทีเนี้ยค่าน้ำมันรถมันก็ในในเดือนนั้นอ่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราไม่บรรลุเป้าหมายอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากจะให้มีอ่ามีแผนความเสี่ยงแล้วก็แผนการจัดการความเสี่ยงไว้เพื่อที่จะลดลดสาเหตุที่เป็นอ่ะ อ่ะ ภัยทุกคุกคามจากภายนอกหรือว่าสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะแต่ว่าจากที่ดูเอกสารนะคะเรื่องหมวดที่สามการใช้พลังงานนะคะทางธาตุพนมเนี่ยมีมาตรการที่ที่ครอบคลุมนะคะชัดเจนในทุกหมวดนะคะการใช้น้ำใช้ไฟการใช้เอกสาร ทรัพยากรในสำนักงานต่างๆชัดเจนนะคะแล้วก็จากการดู รูปการรณรงค์การ ตรวจติดตามการทำตามมาตรการของพนักงานอันนี้ก็ มีชัดเจนดีนะคะ ในส่วนของหมวดที่สามก็มีประมาณนี้ค่ะมีมีมี จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับผมก็
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ ที่ที่แนะนำเรื่องแผนฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ช่วยชี้แนะทางสภาธาตุพนม ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ